ยามเช้าค่ะ กิ๊บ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  นกอยู่สวนแม่น้อยนี่หลายขนาดเด้พี่น้อง กิ๊บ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  ฟังเสียงหลานเป่งน้ำเข้านาตึมๆ เลย กรุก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  เนี่ย พอมันแตกใบแล้วมันก็นั่นเด้พี่น้อง เห็นบ่ ใบจากเขียวอ่อนจักหน่อยสิเริ่มเขียวเข้มนะคะ ใบไม้ กล้องแม่น้อยนี่ก็สิบ่ค่อยดีปานใดเด้ กรุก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  เสียงน้ำ มันสิได้เกี่ยวก่อนสงกรานต์อยู่บ่คะ อากาศแบบเย็นๆ นะคะพี่น้อง ลมว่อยๆ ยามมื้อเช้า อันนี้ตะเคียนทองนะคะ สิได้ไอ้ดอกแคไปกินกับป่นปลาอันนั้นล่ะบ่ แม่น้อยเฮ็ดป่นปลาอันนั้นนะคะ ปลาแห้ง ป่นปลาแห้งกิน เอาน้ำลง ปวกเนี่ยจะมันหลายค่ะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ มันกินเปลือกข้างนอกมัน มันก็แทะเล็มไปเรื่อยๆ ปวกเนี่ย ตอนนี้ย่างออกกำลังกายเริ่มบ่ตกหลุมแล้วนะคะ แต่ก่อนนี่มันสิเป็นแบบ ทางมันบ่ทันได้เรียบแบบนี้นะคะ มันก็เป็นย่างตกหลุม พอตอนนี้มันเป็นเรียบๆ แล้วค่ะ เพราะว่าใบไม้ร่วงลงมาเนาะ หญ้าบ่เกิดแล้วค่ะ ดอกแคค่ะพี่น้อง ดอกแคป่าแคนาค่ะ ไปลวกกินกับป่นมันสิเป็นขมๆนะคะ หลายคนถามว่ามันรสชาติเป็นยังไง มันจะออกขมๆนะคะ ขมนิดๆ ไม่ได้ขมมากค่ะ เด็กน้อยกินก็สิว่าขมหลายล่ะ พอมีอายุกินขมก็สิเป็นหวานนะคะ ส่ำพอคนเป็นเบาหวานเนาะ กินขมบ่หวาน เอ้ย กินขมบ่ขม กินขมเป็นรสหวาน ข้าวก็เริ่มนั่นละค่ะ มานแล้วก็สิเริ่มยายละ อีกหน่อยก็สิเหลืองเต็มท่งนะคะพี่น้อง ยามมื้อเช้า ย่างกลับไปกลับมาอยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง อยู่ข้างล่างนี่บ่ได้ยินเสียงรถเท่าใดนะคะ พออยู่ข้างบนนี่นั่งตัดผ้าอยู่ เสียงรถดัง บ้านใกล้ถนน ดีแต่ว่ามีต้นไม้หลายนะคะ ยามร้อนก็บ่ร้อนแฮงเท่าใดนะคะ ลมเย็นๆยามมื้อเช้าค่ะ ต้นนี้ต้นประดู่ป่านะคะเนี่ย มันก็ยังบ่วายเด้พี่น้องเห็นบ่ พุ้นน่ะ อันนี้ประดู่ มันกินเปลือกค่ะ มันบ่ได้เข้าทางในมันหรอก เนี่ย เพราะว่าเปลือกมันสิเป็นกาบๆนะคะ ประดู่เนี่ย มันก็สิมากินแบบ พุ้นน่ะ มันสู้เขาขนาดเด้พี่น้อง ปลวกเนี่ย เนี่ย แม่น้อยสิแกะให้เบิ่ง มันกินกาบๆมันนี่ล่ะ ตาซังเนาะ มาหากินเขา มื้อเช้านี้แม่น้อยตื่นขึ้นมาแม่น้อยก็ตกใจเนาะ ปกติบ้านแม่น้อยนี่บ่ได้เลี้ยงไก่เลี้ยงหยังนะคะ ทีนี้ข้างบ้านไก่ก็มาเต็มหนึ่ง เทิงลูกเทิงแม่มันยามมื้อเช้า สองสามมื้อมานี่แหมพี่น้อง มันมีแมวโพงมาอยู่ แมวโพงอันตัวเมียนะคะ ของแม่น้อยนั่น ไอ้หมาวนั้นเป็นตัวผู้ ตัวผู้ซึ่งลาวมาอยู่นำ แล้วแม่น้อยให้ข้าวลาวนะคะ บางเทื่อลาวก็บ่ได้มาอยู่นำนะคะ บางเทื่อลาวก็นอนอยู่ครัวแม่น้อย บ่ได้ให้เข้าบ้านค่ะ มีโตตัวเมียเนาะ มันเก่งเก่งพี่น้องเอ้ย มันไปกินไก่ข้างบ้าน มากัดกองกันไว้ โอ้ย เต็มหนึ่ง ไก่จนบ่มาสวนแม่น้อยแหม เพราะว่าลาวมาสวนแม่น้อยนี่ มันต้นไม้มันหลายนะคะ มันมาตะครุบเขา ไก่ลาวกองหนึ่ง แม่น้อยบ่ได้นึกว่า แมวมันสิเก่งปานนี้นะ แล้วบัดนี้ตื่นขึ้นมาเนาะ เทิงแมว เอ้ย บ่แม่น เทิงไก่กองกันอยู่ มีหนูพร้อม เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะแม่น้อยเชื่อว่า หนูน่ะมันจับแมว โอ้ย บ่แม่นหนูมันจับแมว แมวน่ะมันจับหนูบ่ได้ คือจั่งเฮาเว้าในนิทานเนาะ บ่เคยเห็นมันจับได้จักเทื่อเนาะ มีแต่แบบว่าเลี้ยงไว้แล้วก็กินแต่ข้าวซื่อๆ แหม ว่าเลี้ยงแมวให้ไล่หนู โอ้ย บ่เป็นความจริงดอก มาเห็นตัวนี้ละแม่นอีหลี กัดหนูกองกันไว้เลย ว่าสิถ่ายอยู่เด้ แต่ว่าก็ย้านมันนั่นเนาะ เพราะว่ามันกองกันไว้แหมค่ะ